สวัสดีครับทุกคน AA Diy and Color Shop DIY ทุกรูปแบบแดกกันทุกงานช่าง คลิปนี้เราก็จะมากล่าวถึงเรื่องราวของการคืนสภาพรถไถ ที่เราทำไปแล้ว 4-5 คลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังว่าสุดท้ายเราทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วมันจบสิ้นหรือยัง และรถใช้งานได้เป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปรถไถที่เราทำมาหลายๆคลิป ก็จะเริ่มตั้งแต่รถอยู่ในป่าปรับโครงสร้างเปลี่ยนยาง ไล่ระบบสตาร์ทไดชาร์จไฮดรอลิก ระบบไฟ ก็ลองดูนะครับล่าสุดมันไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็คือรถเราสามารถใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ เหมือนรถใช้งานทั่วไปนะครับ เราก็มาไล่ดูเลยนะครับ ระบบแผงหน้าปัดหรือว่า control นะครับ ก็สามารถเผาหัวได้เผาหัวก็มีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ เผาหัวก็บิดย้อนศรนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะแล้วก็ปล่อยนะครับถ้าเราจะใช้งานเราก็สตาร์ทนะครับ แล้วก็เราทำสวิตช์ไว้ตรงนี้ ตรงกุญแจเขาบิดมา on ปุ๊บ ระบบไฟต่างๆก็รอที่จะเปิดสวิตช์เลยนะครับ อย่างสวิตช์อันแรกนี่จะเป็นแตร แตรก็จะเป็นลักษณะหอยโข่งนะครับ ก็ให้เสียงดังนะครับ กรณีที่เราต้องการใช้เสียงนะครับ สวิตช์ต่อมาก็จะเป็นไฟหน้ารถนะครับ ก็คืออันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดก็โยกขึ้นนะครับ ถ้าเรายกขึ้น เดี๋ยวไฟบริเวณนี้2ดวงก็จะติดนะครับ ก็ติดนะครับ ปิด เปิด จากสวิตช์นี้นะครับ ปิด เปิด ก็เป็นสามารถทำงานได้กลางคืนทำงานได้นะครับ ไฟก็สว่างเลยทีเดียวแล้วก็ปิดไว้ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นสวิตช์ใช้งาน เราจะต่อพ่วงไปใช้อะไรก็ได้นะครับ จะใช้ส่องสว่างก็ได้ หรือว่าไปใช้หลังรถ เปิดพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า ตอนนี้เราทำไว้ก็เป็นลักษณะของเป็นไดโวที่ใช้น้ำนะครับ ที่ใช้ไฟนะครับ ไดโวดูดน้ำโดยใช้ไฟ 12 โวลต์ในการทำงานของเขานะครับ เป็นไดโว DC 12 โวลต์ ก็เราก็ต่อพ่วงมาจากท้ายรถไถครับบริเวณนี้ มีจุดต่อ แล้วบริเวณด้านท้าย เราจะใช้แล้วก็ใช้การโยกสวิตช์นะครับ เราต่อไว้แล้วเพราะเรา ไว้รดน้ำต้นไม้หลังสวนนะครับเราต้องไปดูดน้ำในสระ แล้วก็ไปรดน้ำหลังสวน ก็จะมีไฟแสดงสถานะ2จุดเลย ตรงสวิตช์ก็มี ตรงนี้ก็เป็น LED กระพริบได้นะครับจะให้ได้รู้ว่าเราเปิดใช้งานอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ก็ ปั๊มน้ำก็มีเสียง ทำงานแล้ว ก็เสียงไม่ดังมากครับเพราะว่าไม่ได้แรงมาก สายไฟก็ ใช้เส้นไม่ใหญ่มากครับก็สามารถทนกระแสได้ เวลาเราจะปิดแล้วก็โยกลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะตัดการทำงานของ ระบบไฟที่เรานำมาใช้งานด้านหลังนะครับ ส่วนท่ออะไรก็แล้วแต่เราจะ ต่อแบบไหนนะครับ อันนี้เราก็ใช้งาน ไปแล้วหลายครั้งนะครับเพราะว่าเราปลูกต้นไม้ หลังสวนที่เป็นการซ่อม ต้นไม้เก่าที่มันตายนะครับ เราลงใหม่แล้วก็ต้องบำรุงรักษา ต้นไม้ให้มันเติบโตในระยะแรกนะครับ ถ้าเขาติดต้นดีแล้ว เราก็ใช้น้ำจากธรรมชาติหรือว่าน้ำฝนนะครับ เรามาคุยเรื่องสีนะครับเราก็ ปรับสีจากสีเหลือง ที่เป็นสีแบบคูโบต้านะครับ สี เหลือง สีส้ม คูโบต้า แล้วก็ปรับเป็นสีเหลือง ซึ่งเราดูแล้วรถสีเหลืองมันเหมือนรถ ทางหลวงครับเราก็เลยไม่เอาไม่ชอบ เราไปเห็นคลิป รถไถสีขาว ซึ่งเป็นยี่ห้อ Lamborghini นะครับเป็น ยี่ห้อรถสปอร์ตเลย เราก็ว่าจะ หาสติกเกอร์มาแปะ Lamborghini เลยนะครับ ก็จะได้เท่ๆครับรถในฝันของใครหลายๆคน Lamborghini เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นรถสปอร์ต สีขาวเลยนะครับหนึ่งที่นั่ง ไว้ทำงานบนสวนของเรา ก็เดี๋ยวปรับเป็นสีขาวครับสีล้อ สีด้านหลังนี่ด้วย ที่เป็นกระเช้านะครับ นี่กระเช้าก็ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ได้เอาตัวกระเช้าลง ก็แสดงว่าไฮดรอลิกยังใช้งานได้ดีนะครับ ระบบกักเก็บน้ำมัน ถือว่าใช้ได้ไม่มีรั่วไม่ซึมนะครับ จากการที่ทีแรกมันใช้ไม่ได้เลย ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราทำลิงก์ให้ครับ ว่ารถคันนี้มัน สภาพแรกๆมันเป็นยังไง รถไถคูโบต้า L1801 ซึ่งเป็นรถ18แรงนะครับ2สูบ ก็เราคืนสภาพมาค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ เหลือ อะไรบ้างก็แล้วแต่เราชอบครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่ามันโอเคแล้ว แต่ก็ยังไม่ สะใจของเรา เราก็อาจจะเปลี่ยนสีล้อ เป็นสีขาวให้เข้ากับตัวรถนะครับ เพราะตอนนี้รถมันมีหลายสีเกินมันทำให้ ดูไม่น่ามอง ก็เดี๋ยวมีเวลาเราค่อยมาพ่นสี ล้อรถไถกันนะครับ ขนาดยางก็มีขนาด 8.3-22 นะครับ นี่มันกลับหัวอยู่ คุณภาพยาง ก็เป็น Make in India นะครับ อินเดีย ก็ผลิตที่ประเทศอินเดียนะครับ ส่วนเส้นใยของมัน เรามาดูตรงนี้ ก็จะมีเลข 8 นี่นะครับ 8 PR นะครับ ก็คือ 8 PR ก็คือจำนวนชั้นของ ตัวผ้าใบก่อนจะเป็นเนื้อยางนะครับ ก็คือจะเป็นชั้นผ้าใบนะครับ 8 PR ก็เท่ากับยางตัวนี้มี 8 ชั้น บางรุ่นก็จะมี 4 ชั้น บางรุ่นจะมี 6 ชั้น เดิมๆติดรถมามีแค่ 2 ชั้นเองนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมา 8 ชั้นแล้วก็ใช้กันยาวเลยครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว วิ่งแค่ในสวน ลากน้ำยา ลากปุ๋ย ลากสารเคมีไปฉีดพ่นตามต้นไม้ที่อยู่บริเวณรอบสวนนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอ เหลือเฟือครับ 8 ชั้น ก็ใช้งานได้อีกนานครับ หลายสิบปี ก็สวนเราปลูกต้นไม้ใหม่ค่อนข้างเยอะ เลยก็ต้องมี ตัว รถไถเล็กบรรทุกน้ำ เพื่อไปรดนะครับ ตามต้นน้อยๆอยู่ ตามมุมของสวน ตามจุดต่างๆที่เราซ่อมนะครับ เพราะเราไม่ได้เดินท่อไว้ทุกต้น ก็จะเป็นการ รดน้ำโดยมือ แล้วก็ใช้รถไถลาก น้ำไปนะครับ ก็สะดวกสบายขึ้นอีกนิดนึง ดีกว่าเราใส่รถปิกอัพนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นที่สวน เราก็ไม่ใช้รถปิกอัพฟุ่มเฟือยนะครับ เอาไว้เดินทางอย่างเดียว ส่วนมาถึงสวนแล้วเราก็จะใช้รถไถนี่แหละ ในการไปดูดน้ำ ขึ้นรถ หลายๆอย่าง ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานเขาเป็นยังไงนะครับ ก็ เรื่องราวก็จะมีอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดคลิป รถไถ การคืนสภาพรถไถเล็กของเรา L1801 จากค่ายคูโบต้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ AA Diy and Color Shop ก็ค้างคาคลิปมานานครับ แล้วก็ปิดคลิปสักที คือสภาพรถไถคูโบต้า L1801 จากช่อง WDY and Color Shop